ณ ปัจจุบันไม่มีการถอนเลยนะครับ เงินเต็มบัญชีเหมือนเดิม
สิ่งที่น่าสนใจมันเป็นจริยธรรมของสื่อนะครับจริยธรรมของเจ้าของสถานีโทรทัศน์นะฮะไปให้หมอผีไปไล่ล่าพระแต่แรกๆไม่ใช่ไม่หมอผีไล่ล่าพระมันมาจากหมอผีไล่ล่าหมอผีก่อนเอาเข้ามาไล่ล่าพระ นะฮะพอล่าหมอผีด้วยกันหมดเสร็จมาไล่ล่าพระ นะครับบอกจะปราบหมอผีสุดท้าย นะฮะไปไปมามาเป็นการปราบพระมาเป็นการเล่นงานพระแล้วก็เป็นการ ละเมิดพระ นะครับทำให้เข้าข่ายองค์ประกอบในการทำลายศาสนาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับและเป็นบทเรียนที่สำคัญทั้งหมอผีคนทั่วไปและที่สำคัญที่สุดคือสื่อมวลชนด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะมาต่อเรื่องกรรมนะฮะของหมอปลา พร้อมกับ <coughs> คณะ ที่ปรากฏว่าสื่อมวลชนจำนวนมาก ได้รับผลกรรมนะถูก <coughs> พักงาน ถูกตั้งกรรมการสอบสวนถูกไล่ออกนะครับไม่ว่าจะเป็น Workpoint ช่อง 8 ไทยรัฐทีวี <coughs> แล้วก็ช่องอื่น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะทนายอนันต์เดินทางไปพบกับหลวงปู่แสงนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาหลวงปู่แสงไม่ให้ดำเนินคดีแต่ ไม่จบ
ให้ใจเจ้าของมันของผิดใจเจ้าของมันผู้ถูก ให้แก้เอาใจไผใจมันว่าไม่แก้ใจกันแน่ อีนั่นบ่ดีบักนี่บ่ดีจะไปว่าเขาว่าเจ้าของดีบ่ดีก็ว่าเจ้าของแก้เจ้าของ อันแก้ของตกมันก็ยอดคนนึก
แล้วก็ทุกคนฟังเอาไว้ ถ้าบุคคลใด กระทำการบุกรุกเข้าไปในวัด โดยที่ไม่ได้ไป เพื่อที่จะ บำเพ็ญ สาธารณกุศลของตัวเอง ไปจับผิดพระ ไปเข้าไปหาพระในกุฏิในอะไรพวกนี้ แจ้งข้อหาบุกรุกได้เลยนะครับ ถ้า 5 คนก็ฉกรรจ์เลย
ถูกครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าไปแล้วเนี่ยไปล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ยนะ ไปล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ย ทำให้เขาเสื่อมเสียอิสรภาพเนี่ย309นะครับ ก็คือ บังคับข่มขืนใจผู้อื่นนะ ไม่ให้เขาจำยอมต่อสิ่งใดหรือกระทำการต่อสิ่งใด พฤติกรรมในวันนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย นะครับ5 คนขึ้นไปเนี่ยซ่องโจรนะ
ถูกครับ
ผมจะบอกให้ แล้วก็ถ้ามีการดูหมิ่นเหยียดหยามเจ้าอาวาสดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ถ้าเป็นการดูหมิ่นพระก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ถูกครับ
วัดทุกวัดในประเทศไทยจำไว้นะครับ ถ้าหมอปลาหรือบุคคลใดก็ตามกลุ่มบุคคลดังกล่าวมีพฤติกรรมแบบนี้ คุณไปแจ้งความดำเนินคดีตามที่ผมพูดเลย นะสมมุติว่า เกิดมันเป็นจริง นะเป็นจริงนะครับ หน้าที่ต่อไปคือรักษาการต้องไปดำเนินคดี ได้ครับเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นสาธารณสถานเขาไปเพื่อทำกิจการในการกุศล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง เข้าไปบุกรุก นะฮะ ลักษณะชะกัน นะฮะ สอง ถ้าเป็นการข่มขู่บังคับให้เขาพูดอย่างใดอย่างหนึ่ง309ครับ นะฮะ5 คนก็อ้างยี่ซ่องโจร โทษ5 ปีถึง7 ปีนะไม่ใช่น้อยนะ ผมไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะไปดำเนินคดีเปล่าผมไม่ทราบ นะครับแล้วก็ไปดูหมิ่นเหยียดหยามเนี่ยซึ่งหน้าเนี่ยนะฮะแล้วออกโฆษณาเนี่ยก็เป็นดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้วก็ดูหมิ่นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครบเครื่องเลย เพราะฉะนั้นวัดทุกวัดเนี่ยต่อไปนี้นะครับอย่ากลัว ถ้าใครกลัวเนี่ยบอกผม นะครับผมเนี่ยจะเป็นทนายแห่งกองทัพธรรม วันนี้ผมขอประกาศว่า ถ้าหากว่าต่อไปนี้วัดไหนที่โดนบุคคลเหล่านี้กระทำแล้วไม่กล้าแจ้งผมมา ผมจะจัดการให้ นะครับผมจะจัดการให้วัดไม่ต้องกลัววันนี้เนี่ยเราทำเพื่อพระพุทธศาสนา เราทำเพื่อ จิตใจของชาวพุทธผมก็เป็นชาวพุทธทุกคนก็เป็นชาว
เดี๋ยวนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผู้จัดการธนาคาร ทหารไทย ธนชาตนะครับสาขาอุบลราชธานีมาแล้วนะฮะ มาแล้วแล้วก็มาชี้แจงว่า เงินหลวงปู่นี่อยู่ครบนะฮะอยู่ครบเลย แล้วไม่มีใครเข้าไปยุ่งเลยคนถอนได้คนเดียว เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่พูดส่งเดชเนี่ย ว่าเงินหลวงปู่หายไปไหน75 ล้านในพวกนี้ปากมันพร่อย นะครับ ฟังไม่ได้สับและจับมากระเด็นและเกิดความเสียหายนะฮะเดี๋ยวถ้าพูดไม่ดีผมจะฟ้องให้นะฝากบอกสื่อมวลชนและคนที่ปากไม่ค่อยดีด้วยนะอย่ามาพูดอีกนะคือเนื่องจากว่ามีพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลออกมาเร็วๆนี้เองครับการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเงินในบัญชีของหลวงปู่เนี่ยไม่สามารถกระทำได้นะฮะ ต้องให้หลวงปู่อนุญาตเท่านั้นซึ่งมติสงฆ์ก็เป็นไปตามนั้นว่าแล้วแต่ปู่เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านจะดูแลเองทั้งหมดนะครับท่านยังสร้างนู่นสร้างนี่สร้างเป็นสิบวัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมติจึงเป็นเอกฉันท์สรุปสั้นๆหนึ่งสตรีนะครับ
ผู้จัดการธนาคารธนชาติที่ท่านมาที่นี่ ท่านบอกว่าตั้งแต่ที่หลวงปู่ฝากเงิน ทั้งมีการโอนเงินเข้าบัญชีเลยหรือแม้กระทั่งว่าเงินที่ถวายหลวงปู่ในแต่ละวันก็เจ้าหน้าที่ธนาคารจะมานับเงินร่วมกับพระ และก็ญาติโยมที่อยู่วันนั้นแล้วก็จะนำไปฝากที่ธนาคารณปัจจุบันไม่มีการถอนเลยนะครับเงินเต็มบัญชีเหมือนเดิมแล้วก็มีการพูดคุยว่ามีบัญชีบางบัญชีเกิดขึ้นมีการรับโอนก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่หลวงปู่อนุญาตแล้วใช้ในบางกิจกรรมนะครับเสร็จแล้วก็จะปิดโครงการไปนะครับจะได้เข้าใจร่วมกัน
และอีกเรื่องเลยครับที่เห็นในภาพที่มีพระ เอาเงินใส่กระเป๋าเนี่ยไอ้นี้เนี่ย เดี๋ยวนะฮะ ที่เห็นกระเป๋าเนี่ยที่เอาพระใส่เงินเนี่ยอันกระเป๋าหลวงปู่นะ ไม่ใช่กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าพระอุปถากนะครับไม่ใช่นะครับ เป็นกระเป๋าหลวงปู่เองครับคนมันก็พูดไปอ่ะปากไม่มีหูรูปมันก็พูดไปเรื่อยนะครับ
ถ้ามาทำความวุ่นวายในวัดนะเจ้าอาวาสมีอำนาจไล่นะ ไม่ออกไปนี่มีความผิดนะ ผิดกฎหมาย นี่ก็เข้าไปจัดฉากกันพูดจาหยาบคายส่อเสียดนะมันก็หมิ่นประมาท เข้าไปล้อมไว้บังคับ จะให้ท่านพูด นั่นก็เข้าไปเข้าข่ายเหมือนกันนะ ติดตารางได้เลยนะ ทำให้เสียอิสรภาพ คุกคาม ทำให้เสียอิสรภาพมาล้อมมา ตะโกนใส่มาอะไรนะ ถ้าไปทำกับเอกชนนะทำกับประชาชนนะติดตารางไปนะพวกนี้ นี่พระท่านไม่อยากเอาเรื่อง ท่านก็ถือว่าเป็นกรรมของท่าน
ในพบพูดคุยนะครับของทนายอานันท์ซึ่งบอกว่าจะเป็นทนายของกองทัพธรรม <coughs> ไปกราบหลวงปู่แสง เพื่อขอให้หลวงปู่แสงนั้นดำเนินคดีกับหมอปลาพร้อมกับพวกนะครับ ทนายอนันต์เนี่ยบอกว่าคดีที่จะถูกดำเนินคดีได้หนึ่งนะกักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขืนจิตใจนะ แล้วก็ บุกรุกนะสามข้อกล่าวหา <coughs> นะแต่ หลวงปู่แสงเนี่ยนะก็ปฏิเสธ ที่จะให้มีการเอาผิด ศิษยานุศิษย์ก็มีการปรับ นะครับด้วยการพระที่ดูแลหลวงปู่แสงเนี่ยก็บอกให้เอาสองคนนี้ออกไปนะครับให้คนอื่นเข้ามาทำการดูแล ส่วนเรื่องเงิน54หรือ56ล้านตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันนะครับแต่ที่แน่ก็คือว่า ศิษยานุศิษย์จะไม่เข้ายุ่งกับเงินดังกล่าวนะครับเพราะว่าเป็นเงินส่วนตัวของพระท่านอายุวัย90 ปีแล้ว นะครับในขณะที่มหาเถรสมาคมเนี่ยก็มีการออกคำสั่งนะครับให้นำเรื่องของ พระสังฆาธิการหรือตำรวจพระ เข้ามาดำเนินการติดตามเรื่องของพระที่กระทำความผิดในขณะที่พี่สุวรรณจันยา นะฮะก็เรียกร้องให้มีการดำเนินการนะฮะกับ พระนะฮะที่ เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในบางส่วนนะครับในขณะเดียวกันก็ให้ดำเนินการกับ เจ้าที่ของรัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างสำนักพุทธนะที่เข้าไปสนับสนุนต่างๆก่อนหน้านี้นะครับดร.สุกิจ พูลศรีเกษมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะฮะก็บอกว่า กรณีนี้นะครับถึงแม้ว่า หลวงปู่แสงนะครับจะไม่มีการเอาผิดแต่มันเป็นคดีอาญาต่อแผ่นดิน มีความจำเป็นจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับซึ่งล่าสุดปรากฏว่า ทนายวรยุทธ์ บุญวงใส นะฮะถ้ารู้จักก็คงเป็นทนายของครูปรีชา นะครับ ยืนยันนะครับบอกว่าสมาคมชาวยโสธร ชาวพุทธ นะฮะจะไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อเอาผิดกับหมอปลานะครับข่าวนี้ไม่จบข่าวนี้ยาวอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ ประเด็นที่น่าสนใจคือจุดจบหมอปลาจะเป็นยังไงนะที่ผ่านมาก็มีการพูดในโซเชียลมีเดียมากมายนะครับจุดจบของหมอปลาตอนนี้หมอปลาไปออกรายการของแจ็คแฟนฉันบอกว่าโอ้ถ้าเกิดคดีขึ้นมาถึงนั่นก็จะฆ่าตัวตายละนะครับก็คงเป็นประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่หมอปลาก็ ไปร่วมกับนะทิศสองทิศนะก็มาทำการขอขมาขอโทษ นะครับก็มีคนจับผิดว่ามือที่หมอปลาไหว้ เป็นมือที่ไม่ได้ไหว้พระไม่มีเจตนาที่จะทำการขอโทษ นะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นจนถึงขณะนี้ นะครับที่ตอนที่ระหว่างที่ ทนายอนันต์เนี่ยนะไปเจอกับ หลวงปู่แสงเนี่ยก็ยังไม่มีการให้ไปพบแต่อย่างใด นะครับพระท่านก็ยังถามว่า เขามาเขากินข้าวกันหรือยังนะครับเป็นความเมตตาแล้วท่านก็ไม่อยากเอาผิด ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือตกลงคดีนี้จะเป็นยังไงจะเป็นคดีได้หรือไม่นะผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วว่ากรรมของหมอปลาไม่จบหรอก นะครับแต่บทเรียนไม่ใช่ได้เฉพาะหมอปลานะ ผมเรียนหุ้นส่วนย้ำอีกครั้งนะเมื่อประมาณ 3-4 40 ปีก่อนนะ 3-40 ปีก่อนนะตอนนั้นผมอายุสัก20 กว่า นะครับถูกแต่งตั้งผมเป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกแต่งตั้งจาก พระชั้นผู้ใหญ่ให้เป็นตำรวจพระหรือเป็นสังฆาธิการ นะครับเข้าไปทำการตรวจสอบพระเหมือนอย่างนี้เลยแบบนี้เลยแต่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการตามกฎหมายซึ่งสามารถเข้าไปค้นวัดในยามวิกาลได้สามารถที่จะไปตรวจสอบพระได้นะครับมีหนังสือแต่งตั้งเลยนะฮะ ตามกฎหมายเลยคือกฎหมายสงฆ์มีอยู่นะครับแต่เวลาสมัยตอนที่ผมเข้าไปผมเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ย ก็ไปทำข่าวด้วยว่าไงไปทำข่าวด้วยแต่ไม่ทำแบบนี้ไม่ทำเหมือนหมอปลาไปกราบไปไหว้ท่านไม่ใช่ไปชี้หน้านะไม่ใช่มันไม่ได้ฮะพระคือพระฆราวาสคือฆราวาส นะสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ 3-40 ปีก่อนเนี่ย นำนักข่าวแบบนี้ทำทีมงานเนี่ยทำรายการสารคดีแบบนี้นะครับสมัยก่อนเข้าไปไปเจอพระเสพยาเสพติดบ้างเข้าไปกำลังเสพเมถุนมันก็คุยกับท่านดีๆ นะฮะเพราะมันไม่ใช่คดีฆ่าคนตายต้องเข้าใจหลักก่อน นะมันไม่ใช่คดีอาชญากรรม เป็นแค่การกระทำความผิดทางสงฆ์ นะครับทางศาสนาก็สามารถที่จะไปดูว่าอ้าวสมมติไปอยู่กับผู้หญิงเขามีความสัมพันธ์ทางเพศกันไหมนะถ้าเขามีความสัมพันธ์ทางเพศเขาสารภาพก็ต้องปาราชิกแต่เขาไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศมานั่งกอดนั่งหอมกันอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นได้เพียงอะไรทราบไหม เป็นเพียงเรื่องของการกระทำความผิดมันปงอาแค่ปงอาบัติมันก็จบแล้วมันไม่มีอะไรนะครับซึ่งเราต้องเข้าใจหลักกฎหมายของศาสนาก่อนนะ หลักกฎหมายของศาสนาบางทีก็กล่าวปงอาบัตินะฮะต่อพระชั้นผู้ใหญ่นะไม่จำเป็นจะต้องสึกเสมอไปโอ้ยไปอยู่ใกล้ผู้หญิงต้องสึกมันไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิด นะครับและก็ที่สำคัญคือคงเป็นบทเรียนสำคัญผมเห็นมานานละช่อง8 ไวทีวีไทยรัฐเนี่ย บุกสถานการณ์เดียวกันนะผมเคยพูดในคลิปไปหุ้นส่วนจำได้ไหมเดี๋ยวคอยดูหมอปลาเนี่ยมีเรื่องแน่ๆนักข่าวมีเรื่องแน่ผมเคยพูดว่าประมาณ ตั้งแต่เริ่มต้นแหละบอกคอยดูนี่บางคนยังไปคอมเมนต์เลยว่าเนี่ยจำได้ที่ผมพูดไว้ผมบอกแล้วถ้าเดินแบบนี้เดี๋ยวมีเรื่อง แน่ๆเพราะอะไรหนึ่ง ไม่ได้เป็นเจ้าที่ของรัฐตามกฎหมาย ถ้า คณะสงฆ์ มหาเถระสมาคมตั้ง ให้เป็นตำรวจพระว่าไปอย่างนะครับอันนี้เขาไม่ได้ตั้ง นะเป็นหน้าที่สำคัญคือ ตัวบุคคลอ่ะเป็นหมอผี ไปไล่จับพระไปเล่นงานพระมันคนละเรื่องแล้ว อย่างผมเนี่ยโดนตั้งสมัยนั้นเนี่ยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ย เป็นตัวแทนของฆราวาสซึ่งรับการแต่งตั้งตามกฎหมายมันมีกฎหมายควบคุมนะไม่ใช่ไปจู่ไปจับพระตำรวจนี่ไม่ใช่ไปจู่ไปจับพระเอามาสึกได้ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมีความผิดตามมาตรา157นะไม่ได้นะตำรวจจะไปบุกวัดเฉยๆก็ไม่ต้องไปขอหมายค้นของศาลและต้องไปดูกฎหมายของพระด้วย นะครับยกเว้นแต่ความผิดซึ่งหน้าเอาฆ่ากันตายวิ่งเข้าวัดว่าไปอย่างคนละเรื่องในความผิดซึ่งหน้าได้แต่กรณีนี้นะไม่ใช่ เป็นความผิดทางวินัยสงฆ์แค่นั้นเองนะครับคดีเคสหมอปลาเนี่ย เป็นบทเรียนเลยล่ะ เป็นบทเรียนให้กับนักข่าวที่ชอบทำข่าวนะครับซึ่งในทางกลับกันในตอนนั้นผมจำได้เลยว่า มันมีผลสะท้อนกลับ แรกๆก็ทำดีก็อยากจะรักษาพุทธศาสนาแต่ถึงจุดจุดหนึ่งมาเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย นะฮะมันควรจะทำเงียบๆเป็นเรื่องที่กระทำกันเงียบๆไม่ใช่ว่าไอ้มาเปิดโปงสุดท้ายมันเป็นเรื่องของการทำลายศาสนา นะครับตอนนี้สื่อเล่นกันสนุกนำเสนอข่าวติดตามใครๆก็บอกพระชั่วพระชั่วก็ถูกมองเป็น เนกาทีฟทั้งหมด นะครับปลาตายตัวเดียวก็เน่าทั้งคอก นะครับทำให้ศาสนาได้รับความเสียหายบางคนก็บอกอุ้ยหมอปลาเป็นศาสนาอิสลามภรรยาเป็นอิสลามก่อนนี่ go so big กันใหญ่ละ นะครับความจริงเป็นเรื่องของความไม่รู้ทั้งสื่อด้วยก็ไม่รู้เรื่องข้อกฎหมายเหล่านี้แล้วก็ไม่มีใครมาพูด นะครับเรื่องของพระสังฆาธิการเจ้าที่สังฆาธิการเนี่ยหรือตำรวจพระหรือสารวัตรพระไม่มีใครมาพูด พอไม่มีใครมาพูดไม่มีใครอธิบายก็ไปใช้อำนาจที่ไม่มี แบบนี้ก็เรียกว่าศาลเตี้ย นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้หนีไม่พ้นดร.สุกิจบอกว่าตั้งแต่แรกว่าคดีนี้ นะมันเป็นคดีอาญาต่อแผ่นดินนะบุกรุก นะร่วมกันอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยนะแล้วก็ข่มขืนใจผู้อื่นเนี่ยอาจจะเป็นความผิดส่วนบุคคลนะแต่เรื่องบุกรุกอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระทำผิดร่วมกัน นะสมาคมชาวพุทธนะของสกลนครว่าไงเนี่ยเข้าไปแจ้งความในคดีนั่นหมายความเป็นสิทธิ์และเป็นสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเป็นคดีอาญาต่อแผ่นดินนะครับมีความ สมาคมชาวยโสธรชาวพุทธ ไปแจ้งความเนี่ยเป็นสิทธิ์ไหมเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับไปแจ้งให้ตำรวจทราบ ตำรวจทราบแล้วไม่ปฏิบัติก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับตำรวจก็จะมีความผิดซะเองตำรวจต้องจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายปลายทางคดีนี้จะเป็นยังไง ปลายทางคดีนี้นะโอกาสถูกลงโทษจากศาลสูงนะโอกาสที่จะต้องหนีสูงหมอปลาเขาบอกจะฆ่าตัวตายก็คงจะออกมา3ประการเนี่ยแต่ผลจะเป็นยังไงสุดท้ายก็เป็นคดีความเกิดขึ้นทำเพราะความไม่รู้ทำเพราะความคึกคะนองเขามีรายการทางช่องทีวีเขาอยากจะทำคลิปวิดีโอโน่นนี่นั่น นะฮะสิ่งที่น่าสนใจมันเป็นจริยธรรมของสื่อนะครับจริยธรรมของเจ้าของสถานีโทรทัศน์นะฮะไปให้หมอผีไปไล่ล่าพระแต่แรกๆไม่ใช่ไม่หมอผีไล่ล่าพระมันมาจากหมอผีไล่ล่าหมอผีก่อนเอาเข้ามาไล่ล่าพระ นะฮะพอล่าหมอผีด้วยกันหมดเสร็จมาไล่ล่าพระ นะครับบอกจะปราบหมอผีสุดท้าย นะฮะไปไปมามาเป็นการปราบพระมาเป็นการเล่นงานพระแล้วก็เป็นการ ละเมิดพระ นะครับทำให้เข้าข่ายองค์ประกอบในการทำลายศาสนาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับและเป็นบทเรียนที่สำคัญทั้งหมอผีคนทั่วไปและที่สำคัญที่สุดคือสื่อมวลชนด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของ บรรพชน